อุ้ยสวยครับผม กระเป๋าใบนี้ยังไงเอต่อครับผม มีตัวต่อพอไหมอืม ยิ้มหวานไปหนึ่งทีโอ้ยเปิดมาสามกล่องอย่างนี้ยังไง ปั๊บปั๊บอืมสิบไปเลย เอาเรื่องขอแบบปังๆอ่ะปังๆอ่ะโอ้โหไม่มีไม่มีผู้ชายลงแถวสอง อุ้ยสามใบนี้ขอมีแก้โตต่ออุ้ยเอครับผม กระเป๋ากระเป๋ามาอีกแล้วโอ้ย ทำไมมันไม่นี่นะผู้ชม โอ้สิบห้านะผู้ชม สองสามสองจุดห้าศูนย์นะจ๊ะ มาเหลืออีกสิบรอบ มาลุ้นกันนะผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อรีวิวและแนะนำการเล่นเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควร
กราบสวัสดีพี่รักแฟนเพลงทั้งหลายมาพบกับน้องรามเป็นร้านเช่นเคยนะจ๊ะน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่าสิบแปดไม่น่าทำตามนะจ๊ะมากับเกมใหม่ค่าย พี จี นะจ๊ะมา ไม่ล้างเลยท่านผู้ชมมาเริ่มของจริงไปเลยครับผม อืม หมวกใบนี้เป็นของใครครับผมเอ้ยยังไงต่อเลขสิบกำปั้นไปต่อครับผม โอ้โหไม่มีตัวต่อท่านผู้ชมเอ้ยเอ้ยเปิดคูณได้ไร ปั๊บคูณสามท่านผู้ชมมา เอาเรื่องว่ะ ไปต่อรอช้าท่านผู้ชม อันนี้ผมเพิ่งไม่เคยเล่นเลยนะเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะท่านผู้ชม เอามาใหม่ราดสุดเลยครับผมอืม ยิงอย่างนี้ยังไงครับผมปั๊บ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 โอ้ย คูณหกสิบท่านผู้ชม สองแปดห้าครับผม บอกแล้วหวานเจี๊ยบครับผม ไม่มีตัวต่อท่านผู้ชม เหมือนจะไม่มีอะไรนะผมบอกคูณมาเนี่ยเอาเรื่องจัดเลยโอ้ยขอหมวกแถวสอง แต่งได้เคอยู่ครับผมหมวกแถวสอง ยังมีต่อหมวกแถวสอง โอ้ย หมวกมาบอกวันนะอุ้ยคูณร้อย เอาวัดเอาเรื่องนะท่านผู้ชม สองคูณศูนย์ครับผม คูณถึงก็ตาแตกเลยนะท่านผู้ชม เออ มีตัวต่อไหมเออได้ตัวเคต่อครับผม หมาไว้รุ่นหมา หมาอีกหน่อยลูกเอ้ยสวยงาม อืมยิงมาครับผมเปิดกล่องมาอย่างนี้ยังไงปั๊บ หนึ่งหนึ่งห้านะผมของแท้นะผู้ชม ขออนุญาตขยับเบ็ดเลยนะผู้ชม มา ไม่รีรอไม่รอรีนะผม สวยครับดอกกุหลาบเล็กสิบแถวหน้ามายังได้อยู่ครับแก้วเรา เล็กสิบ เลขสิบไม่มา เปิดกล่องอย่างนี้ยังไงปั๊บคูณหกสิบอ่า หวานเจี๊ยบห้าเจ็ดศูนย์นะผู้ชม บอกเลยว่าของแท้ อุ้ยอุ้ยยังไงครับผมช็อตนี้อุ้ยกล่องมาแล้ว โอ้โหไม่มีตัวต่อนะผู้ชม ขอแบบจังๆจังๆโอ้ยไม่จังเลยนะผู้ชม ก็มาจังๆก็บอกว่าเลยบันเทิงนะผู้ชม ขอแค่มีตัวต่อโอ้ยมีตัววายชัวร์ เอาสิครับ มีตัวต่อไหมเอาสิครับเลขสิบมาแล้วโอ้ยไม่มีตัวต่อ ปัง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 โอ้ยเอาเรื่อง หนึ่งศูนย์จ้ะ โอ้ยแบบขอแบบจังๆแบบคูณร้อยอย่างนี้ได้ไหมอือบอกเลยว่าบันเทิงนะผู้ชม โอ้ยเอ เอจ๋า เอจ๋า เอ้ยไหลต่อครับผมไปอีกหน่อย สวยงาม มาดิครับผม ปืนควายสามกระบอกโอ้ยได้ฟรีเกมครับผม ของแท้ท่านผู้ชม มาผมมาผม รอบแรกอือสวยงาม ตามท้องเรื่องไหมอือไม่มา หวัดเสียวกรี๊ดเลยท่านผู้ชมเอาสวยครับผม กระเป๋าใบนี้ยังไงเอต่อครับผม มีตัวต่อพอไหมอือ ยิ้มหวานไปหนึ่งทีโอ้ยเปิดมาสามกล่องอย่างนี้ยังไง ปั๊บปั๊บอืมสิบไปเลย เอาเรื่องขอแบบปังๆอ่ะปังๆอ่ะโอ้โหไม่มีไม่มีผู้ชายแถวสอง อุ้ยสามใบนี้ขอมีแค่โตต่ออุ้ยเอครับผม กระเป๋ากระเป๋ามาอีกแล้วโอ้ย ทำไมมันไม่นี่นะผู้ชม โอ้สิบห้านะผู้ชม สองสามสองจุดห้าศูนย์นะจ๊ะ มาเหลืออีกสิบรอบ มาลุ้นกันนะผมได้แก้วเราแล้ว แบบว่าอยากให้มันไหลๆเลยนะเอ้ยมาอีกสองมาเอ้ยกระเป๋ามาอีกไหมเอ้ยสี่ใบแล้ว สวยครับผมอีกใบหนึ่งแล้ว โอ้โหไม่มีตัวต่อผู้ชม อยากให้กระเป๋าแบบยาวๆไปเลยชม ก็มาเลยครับคูณสิบเก้าไปเลยทีเดียวท่านผู้ชมสี่สองเจ็ดจุดห้าศูนย์นะจ๊ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยอือ ถือซิก้าโอ้ย นิ่งเลยครับผมอืมสนับมือแถวสองก็ไม่มี เกินไปลูกพี่เกินไป โอ้ย เกินเกิน โอ้ย เอา จะฟรีในฟรีไหม จะฟรีในฟรีไหมไม่ฟรีในฟรีนะแม่ผม เจ็ดห้าสามนะจ๊ะ ยิงกันสนั่นเลยทีเดียวท่านผู้ชม ก็มาดิครับอืม โอ้ไม่มีตัวต่อ คูณร้อยคูณร้อยคูณร้อยโอ้ยคูณห้าสิบ สองห้าศูนย์นะจ๊ะ อยากแบบขอแบบหนักๆอ่ะท่านผู้ชมอยากโดนอยากโดนช้อนแกงอ่ะโอ้ย อยากโดนช้อนแกงอ่ะท่านผู้ชมเอ้ยอยากโดนเข้าเบ้าอ่ะผม เอ้ยอยากโดนเข้าเบ้าครับผม โอ้ยตัวเคไม่มีข้างหน้าเลยท่านผู้ชม โอ้ยน้องสนับครับผมยังไง หมวกมาไหมเออมันได้อย่างงี้ครับผม มีตัวต่อสองแถวหน้าเพราะอืมมันไม่เคยมาเลยตัวแต่สองแถวหน้า อืมจัดไปสิบ เอาเรื่องจากครับผมสองเจ็ดห้า วันนี้ต้องกราบลาไปก่อนนะเรื่องหอมปากหอมคอมันนะจ๊ะมันพบกับน้องหลามคนนี้คนเดิมได้ใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ